ค่ะ ดิฉันนางสาวพระดาอินขำเป็นนจพ ที่ดูแลของคนพิการนางสาวสุภชาอินมาสมสถานที่ทำงานคือองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะเฟืองเราจะเข้าไปดูนะคะว่าการปฏิบัติงานของคนพิการ ปฏิบัติงานอะไรบ้างเชิญตามเข้ามาได้เลยค่ะ จะอยู่ในห้องของกองการศึกษานะคะ งานสวัสดิการและสังคมพัฒนาชุมชนจะอยู่ในส่วนในห้องนี้ค่ะ คนพิการนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานของธุรการนะคะก็ลงรับหนังสือลงทะเบียนหนังสือเดินเอกสารดูแฟ้มที่เสนอท่านผู้บริหารเรียบร้อยแล้วลงมาให้หน่วยงานซึ่งในห้องนี้จะมีกองสวัสดิการเอ้ยขออภัยค่ะจะเป็นงานสวัสดิการและพัฒนาชุมชนและกองศึกษานะคะน้องก็จะช่วยในส่วนของการลงทะเบียนรับหนังสือทั้งสองงานนะคะพร้อมกับดูเอกสารว่าเพราะว่าในห้องนี้มีท่านรองปลัดอยู่ก็จะต้องดูเอกสารของท่านรองปลัดแล้วนำเสนอท่านปลัดต่อไปนะคะ แนะนำองค์กรภารกิจของหน่วยงานนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะเฟืองนะคะตั้งอยู่ที่เลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่หกตำบลท่ามะเฟืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะซึ่งห่างจากตัว จังหวัดประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะระยะทางก็เดินทางสะดวกด้วยหมายเลขถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ พัฒนาด้านการทำงานของคนพิการนะคะหนึ่งงานที่คนพิการทำเกิดประโยชน์อะไรกับองค์กรบ้างนะคะเป็นงานที่ช่วยสนับสนุนภารกิจหลักและภารกิจรองของอบตเช่นการช่วยงานกองสวัสดิงานสวัสดิการและพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรับเรื่องทะเบียนผู้สูงอายุคนพิการเด็กแรกเกิด เงินสงเคราะห์ศพพร้อมทั้งงานหนังสือของกองการศึกษาในการคัดกรองพร้อมกับเกษียณให้กับ แต่ละเจ้าหน้าที่ของแต่ละงานนะคะ สองงานที่คนพิการทำเกิดประโยชน์อะไรให้กับชุมชนและสังคมนะคะผู้พิการได้แสดงศักยภาพและทักษะในการทำงานเช่นการร่วมงานประชุมภายในชุมชนการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรกับชุมชนเกิดผลในเชิงบวกกับชุมชนและสังคมได้มากนะคะเป็นที่ยอมรับของชุมชนค่ะ การจ้างงานคนพิการเชิงสังคมเกิดประโยชน์อย่างไรกับคนพิการนะคะ คนพิการได้เรียนรู้การทำงาน เกิดการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ กล้าแสดงออก และให้คนพิการได้เห็นคุณค่าของตัวเองว่าสามารถช่วยเหลือสังคมได้ และตัวเองก็มีประโยชน์ต่อสังคมนะคะ สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ ทางอบต.ก็สนับสนุนในการพร้อมทั้งอบรมศักยภาพในเชิงของการส่งเสริมอาชีพ ประโยชน์และคุณค่าการจ้างงานคนพิการนะคะ หนึ่ง ได้ประสิทธิภาพจากการทำงาน คนพิการใช้เทคโนโลยีนะคะ ปัจจุบันเห็นได้ว่ามีการทักษะการปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยี โดยการใช้ เพราะว่าปัจจุบันนี้คนพิการได้ส่งข้อมูลตัวเองทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ โดยการพิมพ์ของตัวเอง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนตรวจสอบ เอ่อข้อความให้กับคนพิการนะคะ และให้คนพิการดำเนินการส่งเองพร้อมกับไฟล์รูปภาพส่งให้กับสมาคมในทุกวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะคะ มีการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ทุกช่องทางอย่างเต็มที่นะคะ ส่งเสริมให้มีการเข้ารับการอบรมที่เหมาะสมและส่งเสริมให้เพิ่มศักยภาพพร้อมทั้งการกล้าแสดงออก การอยู่ร่วมกับชุมชนและสังคมค่ะ ส่งเสริมความมั่นคงในอาชีพของคนพิการทางหน่วยงานนะคะ ก็มีการสนับสนุนอย่างเต็มที่ มีโครงการที่เกี่ยวกับการฝึกอบรมอาชีพ ให้คนพิการ เข้ารับการอบรมพร้อมทั้งกับเป็นการเพิ่ม ช่องทางการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การจ้างงานคนพิการเชิงสังคม เป็นโครงการที่ดีสามารถช่วยเหลือครอบครัวของคนพิการให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะเฟือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ก็มีความพร้อมที่จะจ้างงานคนพิการเชิงสังคมในปีต่อๆไปค่ะ
นี่ค่ะ ชื่อสุพัชชาอินมาสมนะคะ งานที่ต้องปฏิบัติที่ได้รับมอบหมายก็จะมี รับขึ้นทะเบียนเงินศพผู้สูงอายุตามประเพณีค่ะ และขึ้นทะเบียนรับเบี้ยความพิการ และขึ้นทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดค่ะ ในส่วนของ การลงรับหนังสือก็จะเป็นการหนังสือเกี่ยวกับ ของงานสวัสดิการและของกองการศึกษาค่ะ ก็เอกสารก็จะจัดใส่แฟ้มเพื่อไปนำเสนอผู้บริหารค่ะ นี่ค่ะใส่แฟ้มไปเสนอผู้บริหาร ค่ะ นี่ก็จะเป็นทะเบียนของคนพิการนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดสิบหมู่นะคะ จะมีแฟ้มประวัติคนพิการอยู่ที่นี่ค่ะ ดิฉันสุพัชชา อิมสงต้องกราบขอบพระคุณมูลนิธินวัตกรรมที่จ้างงานคนพิการและ บริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะเฟือง ที่ให้ความ เมตตาที่ให้ได้รับการจ้างงานค่ะ ที่ทำให้มีรายได้อย่างมั่นคง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ